จบวิศวะมาแล้วเนี่ยเราจะเรียนต่อหรือไปทำอาชีพอะไรได้บ้าง เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวะโดยตรงบอกเลยว่าไม่จำเป็นครับ วันนี้จะมาชวนน้องๆคุยเกี่ยวกับเรื่องถ้าเราจบวิศวะหรือจบ engineer แล้วเนี่ยเราจะทำอาชีพอะไรได้บ้างจำเป็นต้องทำวิศวะอย่างเดียวไหมบอกเลยว่าไม่จำเป็นครับจบวิศวะมาเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่เรียนคณิตศาสตร์มาเยอะคนที่เรียนคณิตศาสตร์มาเยอะเนี่ยจะถูกหล่อหลอมให้เป็นคนที่มีตรรกะที่ดีมีการมองทุกอย่างเป็นระบบสามารถคาดการณ์ข้างหน้าได้นั่นคือพื้นฐานที่ดีของคนที่เรียนตัวเลขมาตรรกะดีมองทุกอย่างเป็นระบบคาดการณ์ข้างหน้าได้แต่ก็จะมีข้อเสียเหมือนกันวิศวะชอบคิดเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ในกรอบไม่ค่อยมีจินตนาการมันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียของคณิตศาสตร์นะครับทีนี้ถามว่าพอจบวิศวะมาแล้วเนี่ยเราจะเรียนต่อหรือไปทำอาชีพอะไรได้บ้างเท่าที่ผมมองเห็นนะมีอย่างน้อย4แนวทางที่จะเป็น career path ให้กับคนที่จบวิศวะได้ก็คือ 1 จบวิศวะมาก็ตรงไปเลยเป็น expertise เลยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวะโดยตรงทำสายวิศวะมาตรงเลยสายวิศวะตรงก็มี2แบบนะอย่างเช่นจบโยธามาก็ทำโยธาตรงหรือจบเครื่องกลมาอาจจะไปทำในงานในส่วนก่อสร้างก็ได้ซึ่งไม่เกี่ยวกับเครื่องกลโดยตรงแต่คาบเกี่ยวกันก็ยังอยู่ใน career path ของวิศวะโดยตรง 2 ไปเป็นเซลล์อันนี้ก็มันนะเพราะว่าการเป็นเซลล์เนี่ยมันต้องใช้ทักษะในการพูดคุยสูงแล้วก็ต้องใช้การวางแผนที่ดีไม่ต่างกับการเรียนวิศวะ 3 คือคนจบปริญญาตรีวิศวะเก่งคณิตศาสตร์ก็ไปเรียนต่อทางด้าน finance ก็กลายเป็นมนุษย์ทองคำทางด้านการเงินสมัยนั้นรุ่งมากนะหรือ 4 ฉีกแนวไปเลยไปเป็น HR มันก็จะมีข้อได้เปรียบนะเพราะว่างาน HR ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นงานเชิงจิตวิทยาเรื่องของการบริหารจัดการแต่ HR สมัยใหม่เนี่ยมันมีความจำเป็นต้องทำเรื่องของ strategy หรือเรื่องของการวางกลยุทธ์ซึ่งการวางกลยุทธ์หรือ strategy เนี่ยมันเป็นงานคล้ายๆงานของ MD ซึ่งวิศวะเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่ว่าคำนวณเก่งเพราะฉะนั้นเมื่อมี data เข้ามาแล้วเนี่ยเอา data นั้นมาคำนวณมาวิเคราะห์มา analysis มันก็จะได้เป็น information เอาไปใช้วางแผนเป็นระดับ strategy ได้เลยทำให้คนที่อยู่วิศวะข้ามมาเป็น HR เนี่ยก็สามารถทำในส่วนของ strategy planning ได้ดีเพราะว่าทุกอย่างต้องใช้การคำนวณและจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีอีกแบบหนึ่งนะวิศวะมาทำ HR ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่องของฝั่ง HR ที่เป็นเชิงจิตวิทยาหรือเชิงที่ไม่ใช่การคำนวณให้มากขึ้นเพื่อจะเติมตรงนั้นที่เราขาดไปแล้วเราใช้สิ่งที่เรามีอยู่ที่เป็นวิศวะเนี่ยมาทำการวิเคราะห์ ถ้าเราทำได้2มิติครบวงจรแบบนี้เนี่ยนะวิศวะที่เป็น HR จริงๆแล้วก็เรียกได้ว่าเป็น MD ได้แล้วเพราะว่ามันคืองานของ MD ทั้งหมดแล้วนะครับสรุปก็คือคนที่จบวิศวะมาเนี่ยถามว่า career path for the future มีอะไรได้บ้าง1นะครับเป็นวิศวะโดยตรงเป็น expertise ไปเลย 2 ไปเป็น salesman ผมบอกเลยไปเป็น salesman แล้วคุณจะรู้ว่ามันมีเรื่องสนุกให้คุณทำตลอดเวลา 3 ไปเข้าสาย finance เลยการเงินเลย 4 ข้ามมาเป็น HR 4 อย่างนี้ไปได้หมดครับรุ่งทุกทางแล้วแต่ว่าคุณต้องการปลายทางจะเห็นตัวคุณยืนอยู่ในตำแหน่งไหนยืนอยู่ในสายงานไหนนะครับฝากไว้นะครับน้องๆที่จบวิศวะทุกคน มีคำถามมีข้อสงสัยสามารถติดต่อพี่วิสารได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับ